สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ AIS Play ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับ เพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกครับ BYD Dolphin League 3 โซนภาคเหนือครับ ระหว่างเจ้าถิ่นเขลางค์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเชียงราย TSC FC ครับในส่วนของผู้บรรยายในวันนี้ครับอยู่กับผมวิสุทธิ์ราชคฤห์ครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับขอเชิญทุกท่านได้โปรดลงที่ยืน สงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยครับ
นะครับผู้ตัดสินคุณ จิรวัฒน์กำลัง เอาละครับให้สัญญาณแล้วครับ เริ่มเกมคู่ระหว่างเขลางครับ เคลียร์จากขวาไปซ้ายพบกับทางด้านเชียงราย TSC FC ครับ ศิรชัด ต่อบอลมาได้สวยครับกฤษดา แล้วก็ โดนทางด้านธนภูมิสกัดออกหลังไปครับ ชัชนันเปิดมาแล้วได้มงลูกนี้ชนคานครับโอ้โหเริ่มเกมมาไม่เท่าไหร่ยิงซ้ำอีกทีก็ติดครับ โอ้แล้วเคลียร์ออกมาโอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่ชัชนันเปิดมาครับ แล้วได้มง นะครับให้สัญญาณอารุชาเปิดโค้งมาแล้วอู้แล้วเรียบร้อยเลยครับ ปัดลูกนี้ออกมาแล้วมันไม่พ้นนะครับเข้าทางปืนของธนวิทย์คำจ้อยครับทีมเยือนขึ้นนำเลยครับ1-0ครับชาครับ อารุชาเนี่ยเปิดมาแล้วทางด้าน รัฐพลนะครับจะชกบอลออกมาแล้วมันไม่พ้นนะครับ แล้วธนวิทย์ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับชกบอลผิดเหลี่ยม เขี่ยมาอารุชา ปานชัย เอาละครับได้กระชากครับปานชัยจ่ายมาลูกนี้ ธนวิทย์ไปหลุดถึงปานชัยแล้วยิงลูกนี้ครับโอ้ยหลุดเสาสองออกไปครับปานชัยชัยวุฒิ ชิ่งกันสวยครับดูครับปานชัยนั้นฝากมาที่ ธนวิทย์แล้วไปที่ปานชัยแล้วดูครับเอียงตัวแล้วยิงเลยครับ โอ้ถ้าเข้านี่จะสวยงามมากครับลูกนี้อารุชาหลุดตำแหน่งไปแล้วครับไอแซคยกมาลูกนี้ให้ ศิรสิทธิ์โฮชิน เป็นทางด้านศิรชัดครับ โยนมาลูกนี้แล้วซัดลูกนี้เข้าตะข่ายครับโอ้ย ศิรชัดกระแสทองครับ โยนมานี่ เอาบอลลงมาแล้วไป เกี่ยวนิดนึงครับแล้วซัดลูกนี้ ออกมาปิดมุมได้ดีครับณัฐวุฒิแพงกระโทก มุมยิงมันเหลือน้อยด้วยครับ ศิรชัดซัดลูกครับในช่วงนี้เขลางแต่ก็ยังจบไม่ได้ครับศิรชัด ศิรสิทธิ์เบิ้ลมาแล้วไปต่อลูกนี้ศิรสิทธิ์ยิงลูกนี้เซฟไม่ได้ครับโอ้ย ยังได้อยู่ ศิรชัดยิงอีกทีก็ติดอยู่ครับ ไอแซคซัดลูกนี้โด่งไปนู่นเลยครับไอแซคโอ้ยแล้วจบที่ไอแซคครับ โด่งข้ามคานไปเยอะครับจิตวัฒน์ชมพูศรีครับว่าจะเป่าหมดตอนไหน ครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ เชียงราย ทีเอสซี เอฟซี บุกมานำทางด้านเขลางค์ยูไนเต็ดอยู่ที่1-0ครับ เข้ากลางมาครับ ศิรชัดมาที่ภูวดลแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้ย
หมายเลข 69 ศิรชัดกระแสทองออกและส่งผู้เล่นหมายเลข 27 ลุยชาวยัง
กฤษดาเปิดมาแล้วเข้าหัวด้วยแล้วได้มงลูกนี้ ลูกนี้เต็มๆเลยครับ เปิดมาได้ดีครับกฤษดาไต่วงแล้วดูครับ โอ้โหแล้วขึ้นคนเดียวเลยครับ ลุยเชี่ยวหยางแต่ อยู่ในกรอบเขตโทษครับ เอาฟรีคิกลูกนี้ครับธนพล เปิดเข้ามาออกมาชกบอลแล้วไม่พ้นด้วยครับ ดีที่เตะเคลียร์สกัดออกไปได้ครับโอ้ยเกือบครับ ดูจังหวะภาพช้าครับ เปิดเข้ามาชกบอลออกมาแล้วมันไปเข้าหัวของลุยเชี่ยวหยางนี่ ไอแซคชิปต่อลูกนี้ไป ลูกนี้ โอ้โหผู้ตัดสิน บอกว่าทางด้านธนพลครับไปฟาวแล้วเป็นใบเหลืองที่2ใบแดงมาเลยครับโอ้ ไปเข้าใส่ทางด้านธนพลครับ ดูครับ ยูริเข้าซ้าย ยังโยกอยู่ยูริคืนมาก็กฤษดา ยกไปลูกนี้เอาบอลลง ลุยเฉียวหยางยิงลูกนี้เซฟไปอีกไอแซคยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-1ครับ เขลางตีเสมอได้แล้วครับโอ้โห นาทีที่91นะครับ พรเทพ ยิงเองครับพรเทพไปติดผู้เดียวกันเองอีกครับพรเทพ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันครับ
ผู้สินต่อที่หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
เขลางไล่ตีเสมอเชียงรายทีเอสซี
ผลปรากฏว่า สโมสร
เอฟซี ไปได้ครับแล้วคู่นี้เสมอกันไป1-1ครับ
เขลางค์ยูไนเต็ดครับ